สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมมาปลูกข้าวให้ลูกก้าครับ ใจรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวของคูโบต้านะครับ ค้าเขาก็เพาะเองแล้วก็มาปักดำให้ลูกค้าเองเลยครับผมรับจ้างพ่อกาเข้าแล้วก็มาปักดำให้ลูกค้าครับ พอครับเป็นแถวเป็นแนวงามๆจีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับแล้วพอกล้าเข้าของผมครับ กล้าเข้าที่วางไว้ขนาดนี้นะครับ หาขาวสุนบุญครับ ผมพ่อเองแล้วก็มาปักดำเองนะครับ ต้องพ่อพันธุ์เข้าให้ดีครับ เวลาปักดำก็จะได้ บ่พลาดนะครับนี่ครับ มาพอการปักดำของรถดำนาคูโบต้าแบบเดินตามแบบสี่แถวครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นจีนะครับ ปักดำมา สวยๆเลยครับ สาระดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องผมจะทำเป็นคลิปเป็นคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับชมกันเป็นคลิปเป็นคลิปนะครับ ผมจะใช้เวลาให้สั้นในสุดครับ ประมาณสามนาทีกว่าๆนะครับ จะ สาระต่างๆนะครับ จะทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้พอกันนะครับ ว่า สาระดีๆขั้นตอนเนี้ยอย่าง แล้วเจอพื้นที่นาจีเขาจะปลูกจะได้เนี่ยจะได้นะครับ ผมจะทำคลิปสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับบ่เกินบ่เกินสี่นาทีครับสามนาทีกว่าๆนะครับ นี่ครับ เอากาพันจุ่มน้ำก่อนนะครับ หากมันแห้งก็จุ่มน้ำแล้วก็ใส่ก่อนอ่าใส่ก่อนนะครับ ครับเป็นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวครับใส่แล้วก็กระตุ้นกล้านะครับ ในคลิปนี้ก็มาพอครับมาพอการทำงานของรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวครับ ครับไปงามๆแบบจี้เลยนะครับ นี่ครับ มาเปิดจะลงแบบ สี่ต้นสี่ต้นนะครับพอครับ ว่าผมรับจ้างเพาะกาเขา แล้วก็มาปักดำให้ลูกก้าที่นะครับปักดำนาให้ลูกก้า เพราะว่าพื้นที่ของอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่ที่นาขั้นบันไดครับนาไห่น้อยครับ ก็ใจรถเดินตามแบบสี่แถวนะครับ ก็สะดวกสบายในการ ในการปลูกครับ ถ้าเป็นที่นาแปลงใหญ่ๆ แล้วคณะต่ำๆครับผมก็ใจรถ แบบนั่งขับไปนะครับ สำหรับรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวจี้ก็เหมาะกับให้นาน้อยๆครับ มันก็ใจอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ อ่าปักดำก็ไปแล้วครับปักดำกันไป ในช่องของวิถีบ้านนานะครับ ผมจะทำสาระดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะใช้เวลาประมาณสามนาทีกว่าๆบ่เกินห้านาทีนะครับเพื่อกระชับเวลานะครับ พ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามนะครับ อันนี้ก็มาดูการทำงานของรถ ดำนา แบบเดินตามแบบสี่แถวนะครับ นี่ครับการทำงานก็เป็นเจเอครับพ่อแม่พี่น้องครับอ้าวพอกันยาวๆนะครับพอกาเข้าลงครับ จุบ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 นะครับเป็นสี่แถวสี่แถวลงมาเลยนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมารับจ้าง ปลูกข้าว ผมมาปลูกข้าวลูกก้าด้วยกันเนอะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนอะครับ เดี๋ยวไปป้ากันคลิปใหม่นะครับคลิปสาระดีๆไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหนึ่งนาที คลิปยาวปานกลางสามนาทีกว่าๆนะครับสาระดีๆทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ติดตาม ช่อง เฟซบุ๊ก วิถีบ้านนาเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับประกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ